ก็วันนี้ไร่ประณิตาก็สวัสดีแฟนๆหัวใจรักอะโวคาโดนะครับ วันนี้ก็อยากพามาชม พันธุ์อีกพันธุ์หนึ่งคือพันธุ์ปีเตอร์สันนะครับ ถ้าคนรักอะโวคาโดน่าจะมีพันธุ์นี้ไว้ ในสวนนะครับเพราะว่าทุกภาคปลูกง่ายนะครับ ติดลูกง่ายนะครับ ต้นนี้ก็อายุประมาณสี่ จะย่างครับปีที่ห้านะครับในไร่ประณิตานะครับในสวนของผมนะครับ การติดลูกก็ บางช่อบางก็สามลูกนะครับสองลูกบ้างนะครับ นะครับ ติดลูกง่ายนะครับ รสชาติก็ถ้าเก็บเก๋ๆนะครับ ก็ไม่แพ้พันธุ์แฮทนะครับแต่ว่าแล้วแต่คนจะชอบนะครับแต่ใจผมเนี่ย ปีเตอร์สันชอบปีเตอร์สันนะครับ เนื่องจากว่าปลูกแล้ว มันขึ้นได้ทุกภาคนะครับการดูแลก็ไม่ค่อยจะยุ่งยากนะครับ การ ในสวนผมนี่ก็เดือนพฤศจิกาก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับ ปีนี้ออกดอกเยอะแต่ว่า ก็ลงทางเอาเอาปุ๋ยเอาอะไรที่ในท้องตลาดมาฉีดนะครับ ที่จริงถ้าฉีดฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ก็ ก็จะได้ลูกดกกว่านี้นะครับปีหน้าคงเริ่มกันใหม่นะครับ เดี๋ยวก็ยังมาแชร์กันนะครับว่า พันธุ์นี้นะครับปลูกง่ายแล้วก็ แก่ก่อนนะครับได้เงินก่อนนะครับช่วงเดือนกรกฎา ก็เริ่มวางขายได้แล้วออกขายได้แล้วนะครับจะได้เงินก่อนเพื่อนนะครับ ปีนี้ผมก็จะลงปลูกประมาณ อีกประมาณสักสี่สิบต้นนะครับ ปลูกเพิ่มนะครับพันธุ์นี้นะครับเพราะว่าไม่เพียงพอนะครับ คนรักสุขภาพก็โทรมาอยากได้นะครับ ต้นไม่สูงนะครับนะ ของผมจะเป็นที่รุ่นปวนทรายนะครับนะ เป็นทรงพุ่มนะครับนะต้นต้นไม่ใหญ่นะครับปีเตอร์สัน แต่ถ้าตัดตัดแต่ง ยอดแล้วให้ออกทางด้านข้างนะครับกิ่งออกด้านข้าง ของผมนี่ออกด้านข้างนะครับ ก็ยังไม่เยอะไอ้ต้นแม่พันธุ์นี่ต้นนี้เนี่ยเป็น สายพันธุ์แน่นอนมากนะครับถึงเวลาออกดอกพฤศจิกาออกดอกทันทีเลยนะครับจะไม่โลนะครับเนี่ย ก็ได้ดูแลนะครับให้สะสมอาหารนะปุ๋ย อินทรีย์เคมีปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรนะครับนะแล้วก็ฉีดยากันลา แล้วก็สังเกต ด้วงเจาะลำต้นด้วยนะครับ ดู ถ้ามีรูอะไรแล้วก็พยายามฉีดยา ฆ่าด้วงนะครับจะเจาะนะทำให้ กิ่งก้านหรือตายนะครับต้นตายไปเลยนะครับพยายามดูเดินดูนะครับ ด้านหน้านี่ก็เป็นต้นยังเล็กอยู่นะครับนี่ก็เป็นปีเตอร์สันคิดว่าปีหน้าคงจะ ออกดอกให้เห็นนะครับต้นยังยังหนุ่มยังสาวอยู่นะครับ แล้วก็อีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ ทรงพุ่มกำลังจะสวยนะครับ นี่ก็ปีเตอร์สันเหมือนกันนะครับ ออกดอกแล้วแต่ยังไม่ให้ติดลูกนะครับนะออกดอกยังไม่เยอะนะครับกำลังสวยนะครับ เป็นต้นหนุ่มสาวนะครับนะยัง อ่อนอยู่นะครับนะ ก็ยังไม่ยังให้ติดลูกนะครับพยายาม สร้างทรงพุ่มนะครับ สวนผมนี่ก็เป็นปลูกฝรั่งกิมจูพอดีต้นอายุมากแล้วเลยรื้อก็จะปลูกอะโวคาโดนะครับ สลับกับทุเรียน นะครับ ด้านข้างก็จะเป็น มะม่วงนะครับมะม่วง ก็ไม่อยากจะปลูกพืชเชิงเดี่ยวนะครับเอาหลายอย่างผสมกัน นะครับ ต้นแม่พันธุ์ผมนี้ก็เป็น เป็นกิ่งทาบนะครับซื้อมานะครับ แต่ว่าเป็นสายพันธุ์ที่แน่นอนจริงนะครับ อีกต้นนะครับผมนี้เสียบยอดเอาเองนะครับปลูกนะครับอายุประมาณ สามปีกว่าแล้วแหละต้นสูงนะครับ แต่ว่าปีนี้ออกดอกยังไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ต้นนี้สูงมากนะครับ ก็ออกลูกปลายๆนะครับออกลูกนะครับนะ ลูกยังไม่ขอว่าออกดอกน้อยแต่ว่าจับลูกง่ายนะครับปีเตอร์สันนะครับ ท่านไหนสนใจหรืออยากปลูกนะครับยินดีให้คำแนะนำนะครับไร่ประณิตานะครับ ก็คงจะปลูกสายพันธุ์ปีเตอร์สันได้มากกว่าเพื่อนนะครับ บางคนว่าเม็ดใหญ่ ว่าเม็ดใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ แต่ว่าเนื้ออร่อยนะครับปีเตอร์สันนะครับ ไม่ขมนะครับ ผมก็ขอนำเสนอเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ